สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงบ่ายวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับกับผมนายพิระเดช ซุยกระเดืองนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับสิมีฝนฟ้าเกิดขึ้นหลายคือมื้อวานบ่เฮามาติดตามกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะเห็นว่าตัวร่องมรสุม ก็ยังคงพาดผ่าน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาอยู่นะครับซึ่งพาดผ่านเข้าไปสู่ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียแล้วก็เกาะไหหลำนะครับซึ่งมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ2ตัวนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยเฮาอยู่นะครับซึ่ง คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับซึ่ง2ตัวแปรนี้นะครับก็จะเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักหลายๆพื้นที่นะครับ ส่วนเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับในช่วงบ่าย เป็นต้นไปนะครับคาดว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกลุ่มเมฆที่ก่อตัวให้เกิดกลุ่มฝนได้หลายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบฝนได้จากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนกำลังปานกลางบาง พื้นที่อาจจะมีหนักเข้ามาแล้วนะครับซึ่ง มีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดชัยภูมิเลยขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับแต่กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับอยู่ทางประเทศลาวนะครับซึ่งคาดว่า ตอนแลงตอนดึกมื้อนี้ มีโอกาสที่จะเคลื่อนลงมาหา จังหวัดแถวจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมได้เช่นเดียวกันนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักนำนะครับส่วนมากก็ ทางจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ สกลนครนครพนม อุดรธานี หนองคายแล้วก็บึงกาฬนะครับซึ่งหลายจังหวัดนะครับเกือบทั่วภาคอีสานตอนบนของเฮาเลยนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับกับบ่ได้สูงอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับอยู่ ในช่วง 30-34 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นนะครับก็ยังทรงๆซ้ำมื้อเช้านี้นะครับอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดที่อุณหภูมิคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงนะครับก็อยู่ที่ จังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอนแก่นทั้งตอนล่างๆนะครับอาจจะอยู่ขึ้นมาได้ถึง34 องศาเซลเซียสได้แต่ก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับอากาศกำลังดีนะครับ ตลอดสัปดาห์นะครับจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับคาดว่า ฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ มีฝนตกหนักได้นะครับโดย เกณฑ์ฝนอยู่ใน ช่วง ร้อยละ60 ถึง 80 ของพื้นที่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับฝนก็หลายนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกต่อเนื่องกัน 2-3 มื้อมาแล้วนะครับซึ่งอาจจะเฮ็ดให้มีการเกิดน้ำท่วมขังได้นะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนรวมทั้งเกษตรกรนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับก็เฝ้าระวังนะครับเพื่อ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากได้นะครับก็ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับในระยะนี้นะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน